สวัสดีค่ะสมไรหรือคุยซุยเองนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สมเพิ่งจะมาทำ YouTube เนาะ แล้วก็เพิ่งจะหัดตัดต่อ ไม่มีใครตัดต่อให้ เพิ่งจะหัดตัดต่อ ไม่มีใครตัดต่อให้ ไม่มีใครตัดต่อให้ อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้าง ยังไงถ้าใครอยากให้ปรับปรุงหรือพัฒนาหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไร สามารถไปคอมเมนต์ได้คลิปเลยนะคะ วันนี้นะคะ สมจะมารีวิวตัวนี้เลย จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวไปด้วยแหละก็คือต้าเมี่ยนจินต้าเมี่ยนจินนะคะ อร่อยมากมาจากประเทศจีนนะคะไอตัวเนี้ยถูกหลักโฆษณานะคะมีอย.ด้วย แล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตตรงนี้นะคะ สามารถดูวันเดือนปีที่ผลิตตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็แกะง่ายด้วยนะคะ เพียงแค่ฉีกตรงนี้ตามที่เขาให้ฉีกตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้สามารถเก็บได้ 120 วันนะคะ นับจากวันเดือนปีที่ผลิต แล้วสามารถทอดกินหรือกินแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวสมจะให้ดูข้างในนะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างในนะคะ บอกก่อนนะ ข้างในมี9ถึง10 ชิ้นนะคะ9ถึง10 ชิ้น บางแต่ละซองมันก็ให้ชิ้นไม่เหมือนกันนะคะ บางซองก็ได้ 10 ชิ้น บางซองก็ได้ 9 ชิ้น สมแนะนำนะคะ ให้บริโภค 1 ซอง ให้แบ่งกิน 2 ครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ แบ่งกิน 2 ครั้ง เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเรากินมากเกินไป เรากินทุกวันไม่กินข้าว กินทุกวันทุกวันทุกวันอาจไม่ดีต่อสุขภาพได้นะคะ เพราะหนึ่งมันมีน้ำมันสูง แล้วก็มีโซเดียมสูงด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็กินแบบประมาณพอดีพอดีอ่ะแต่มันอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะมันไม่ค่อยโฟกัสแล้วเนาะตรงนี้ค่ะ มันจะมีพริกหม่าล่าโรยไว้นะคะ โรยไว้ตรงนี้พริกหม่าล่า อันนี้ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดและก็ไม่ลิ้นชาด้วยค่ะ คนไทยสามารถกินได้ คนจีนสามารถกินได้ คนอะไรก็สามารถกินได้ รับรองว่าคนไทยชอบแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปล่ะ